ขั้นตอนแรกนะครับ ไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Wallet Drive นะฮะ เว็บแรกเลยครับ จี อาร์ ซี Wallet Drive
ดาวน์โหลดนะ หลังจากเราโหลดโปรแกรมมานะฮะ ตัวไอคอนจะอยู่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะฮะ Flash Drive สิบหก จิกก่อนนะครับ คือตัวนี้นะครับ มาที่โปรแกรมที่เราโหลดมานะฮะ Wallet Drive นะฮะ ดับเบิลคลิกครับ เอาเยสครับ เป็นหน้านี้มานะครับ กด ยู เอส บี เช็ค ยู เอส บี Drive เราทำการเสียบ Flash Drive เลยครับ กดตัวนี้เลยครับ เพื่อเช็คสแกนนะฮะ หลังจากสแกนเสร็จแล้วฮะ พื้นที่จะเขียวหมดนะครับพื้นที่จะใช้งานได้หมดเลยนะครับ เราไปดู report กันโดยกดโค้ดครับ ครับมาดูในส่วนที่ report นะครับ จะบอกถึงวันที่ test นะครับ และพื้นที่ที่ใช้งานนะครับ และพื้นที่ที่ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้คือหกจิกนะฮะ สิบห้าจุดเจ็ด จิกนะครับ ใช้งานได้คือ สิบห้าจุดเจ็ด จิกนะครับ คือใช้งานได้เต็มนะฮะ ถือว่า Flash Drive นี้เป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบอีกตัวหนึ่งฮะนี่ซื้อมาจากเว็บเหมือนกัน เห็นว่าถูกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูผล test กันครับ มีโปรแกรมค้างอยู่แล้วครับ ที่เรา test ไปที่ตัวหนึ่งนะฮะ เรากดตัวนี้เลยครับ เป็นแบบนี้มาเราถอด ยู เอส บี ทีนึงครับ เราเสียบเข้าใหม่ครับ ต่อ ยู เอส บี ใหม่ใหม่เราเสียบเข้าใหม่ครับ จะ detect อีกทีนะครับ คือตัวนี้จะเช็คนะครับ ได้ตัวนี้ของเรามี สามสิบสอง จิกนะฮะจากสเปคนะครับ มันจะเห็นประมาณ สามจุดหนึ่ง สามสิบเอ็ดจุดห้า จิกนะครับผม เราก็กดตัวนี้นะครับ test disk ตัวนี้ครับ โปรแกรมจะทำการสแกนไดรฟ์ให้ครับ สแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าข้างบนนะฮะเป็นเขียวนะฮะวิ่งแค่นี้เองครับ ข้างล่างเป็นแดงหมดเลยฮะ อันนี้เรามาดู report กันนะฮะ อันนี้เป็น อันนี้ report สองนะครับ report หนึ่งเมื่อกี้ที่เรา test ไปเป็นของแท้นะฮะ report สองนะครับ ตอนนี้สเปคของ Flash Drive มา สามสิบสอง จิกนะฮะ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แต่จริงๆ test จริงๆครับใช้งานได้แค่ สามจุดเจ็ดแปด จิกนะฮะ ไม่ถึง สี่ จิกนะครับ นะครับ พื้นที่ที่ใช้งานได้คือไม่ถึง สี่ จิกนะครับ